สวัสดีค่ะสวนฝรั่งแดงทรัพย์นารายณ์ลพบุรีนะคะ วันนี้ก็วันที่แปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ลมก็แรงดี นะคะ ก็พามาดูลูกฝรั่งเหมือนเคยนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้นนี้ก็ปลูกจากกิ่งเสียบยอดนะคะ ก็อายุจะเข้าหนึ่งปีแล้ว นี่ค่ะทั้งแถวนี้นะคะ ก็ ปลูกจากกิ่งเสียบยอดกันทั้งหมดนะคะ ก็นี่ค่ะพามาดู ก็มีทั้งที่ติดดอกอยู่ก็มีนะคะ มีหลายต้นที่กำลังติดดอกอยู่ก็มีนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือติดลูกแล้ว เนี่ยค่ะ ก็กิ่งนี้ก็ติดเยอะหน่อยค่ะ ติดสี่ลูก ก็ถือว่า ก็ถือว่า ทางสวนก็ ดูว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ นะคะ ก็จะเป็นคนละต้นกับที่ลงรูปไปวันนั้นนะคะ นี่ค่ะ สีสีสวยค่ะ ชุดนี้ก็คือห่อจากถุงคาร์บอนนะคะ ก็ท่านใดที่รอชิมก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะไม่พลาดนะคะว่า เวลาลูกแก่แล้วจะได้มาชิมกันนะคะ ส่วนกิ่งพันธุ์ก็มีจำหน่ายนะคะ กิ่งพันธุ์ก็ มีราคากิ่งเสียบยอดนะคะ กิ่งละหกร้อยบาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากมาชมที่สวนก็มาได้นะคะ โทรติดต่อสอบถามได้นะคะ ก็เป็นเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ เก้า สอง สี่ สี่ หก นะคะ เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ เก้า สอง สี่ สี่ หก นะคะ แล้วก็ฝากติดตามทางเพจนะคะ ก็จะเป็นสวนฝรั่งแดงทรัพย์นารายณ์ลพบุรีนะคะ ค่ะ ท่านใดที่ถามเรื่องรสชาติมานะคะ ก็จะเป็นรสชาติหวานนำนะคะ แล้วก็มีเปรี้ยวตามนะคะ เนื้อสัมผัสกรอบฟูค่ะ ก็ เป็นรสชาติฝรั่งที่ลงตัวนะคะ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เมล็ดเมล็ดนิ่มนะคะ เคี้ยวได้ค่ะ ไม่แข็ง นะคะ อันนี้ก็ห่อได้ประมาณ ยี่สิบกว่าวันแล้วค่ะ ต้นนี้นะคะ สีน้องสดใสมากนะคะ นี่ ให้ดูเลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ